If you don't stop calling, then I can't.
สวัสดีนะคะ ตอนนี้ทีมงานธรรมการนะคะ เราจะพาไปเยี่ยมชมแปลงข้าวโพดนะคะ กับมันสำปะหลังนะคะ ของพี่รุธกับพี่ลุงดารานะคะ วันนี้เขาหักข้าวโพดพอดีนะคะ เราจะได้กินข้าวโพดหวานอันสวยงาม แล้วก็โหน่ากินที่สุด เพราะว่าเขาใช้ ปุ๋ยเกล็ดเรา
เรด ลาวา
ว้า
กับ
วันนี้เรามากับทีมงานนะครับ
กิ่งทอง
กิ่งทองใบโยกของเรานะครับพี่เจี๊ยบครับ
ลุยลุยครับลุย
นี่ครับพี่จ๋า
เอ๊
โกครับ
ธรรมกาสู้สู
น้ำค้รับ ไปเราพร้อมนะครับ ที่จะไป ดงข้าวโพดใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
ลุย
เดี๋ยวเราเจอกันที่ ไร่ลุ่งดารานะครับ
เย้
สวัสดีครับ
เฮ้
เย้
ตอนนี้นะคะ เรามาถึงไร่
ข้าวโพดของคุณวิรุธรอดขำ
และคุณ
ลุ่งดารา
รุ่งดารา
ดาราเชิญนะคะ
ครับ
เราจะไปพบกับเจ้าของไร่เลยนะคะ
สวัสดีครับพี่โน้พี่ดารา
สวัสดีครับโอ้โห โอ้โห
เสียเสียเสีย
วันนี้จะไปเสียแล้วนะ
วันนี้เขาวันนี้ค่อนข้างจะมีเงิน
วันนี้เป็นวันนี้มีตังค์
อันนี้
ราศีออก
อันนี้ให้ให้แนะนำตัวกันครับ
อย่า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 ให้เสียกันแล้วกัน
อันนี้ อันนี้พี่รุธครับ อันนี้คือพี่รุธแนะนำตัวครับนี่พี่พี่ดาราครับ
ครับอ่าอ่า
สวัสดีจ้า
อ่าโอเคครับ
อ
อันนี้
โอ้โห
่า
อันนี้พี่ลุงดารานะคะ
รุ่งดาราชื่อเขาบ่งบอก
อันนี้พี่
มา
ว่า
ว่า
ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์
นี่
เย
มีความหมายเขามีความ
้
วัน
หมายเนาะ
วันนี้เราได้ได้ข่าวว่า
มีความหมาย
เราได้ข่าวว่าจะเก็บข้าวโพด
ได้เข้า
เราก็เลยแอบมาใช่
เดินทางมา นะมาดูว่า
แวบๆมาเนาะแวบๆ
ผลผลิต เป็นยังไงที่ ที่เราได้ใช้สินค้า
ที่ใช้ ของบริษัทกิ่งทอง
ครับ
ใบหยกนะคะ
อ่าดูดูดูข้าวโพดก่อนครับผ่าน
โอ้โห ได้ได้หลายคันรถจังครับเนี่ย เรามาช้าไปไหม เรือในร้านยังมีอีกใช่ไหมโอเค
นี่นี่เพิ่งจะเริ่มหัก
เอามาเก็บเกี่ยวข้าวโพดนะคะ ตอนนี้เก็บเกี่ยวมาเรียบร้อยแล้วนะคะข้าวโพด ข้าวโพดนี้ จะจะใส่รถมาจากในไร่นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมา เอาขึ้นรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะดูว่า ได้กี่ตัน ตอนนี้เยอะมากนะพี่รุธนะ
ครับเรามาดูฝักไหมเรามาดู
อ่าถามพี่รุธที่ทั้งหมด
อ่า
ฝักกันไหม
เดี๋ยวดูเด็กเขาเทได้เดี๋ยวเท นะคะ ตอนนี้เท
มาดูมาดูผลผลิตนะครับที่ใช้ผลิตภัณฑ์
อ่า
นะครับ
โอ้โห เย็บเย็บ
นี่อย่าไม่ต้องเก็บ
โหฝักอวบ
ทำท่าเทียบเนี่ยโอ้โหนี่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 
พี่ลุงดารา รู้สึกฝักอวบเหมือนพี่ลุงดาราเลยนะเนี่ย
ดู ดูฝักเลยดูฝักนี่ ดูฝักนี้ครับพี่น้องโอ้โห สุดยอดสุดยอดนี่ สุดยอดครับหืม
นี่นะครับ
ฝักใหญ่มากฝักใหญ่มาก
นี่
โอ้โห
เห็นไหมขวดขวดถ่ายปิด
โอ้โหสุดยอดเลย
ดูฝักไม่ว่า
อันนี้
ฝักใหญ่ดูดู
ดู ข้างในอวบอัน
อ่านี่ครับ
โอ้โหเม็ด
เห็นไหม
เต็มเม็ดเต็มหน่วย
เม็ดเลย
นะ
โอ้โห
เทียบลองเทียบแขนดูนี่เทียบแขนดูเสร็จแล้วเทียบแขนดู
อืม อืม
เนี่ยดูดิเนี่ย
เทียบแขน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 
อืม
สวยสวยนี่แทบแขนแทบแขนนี่อืม
สุดยอดเลยนะครับ โอ้โหเยี่ยม
นี่นี่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ฝักใจเต็มเม็ด
<laughs> อันนี้
ไม่ไม่ไม่ได้ใส่น้ำ ฝนฝนแรง
อ่าให้เจ้าของบอก
เนาะนี่นี่ไม่ได้น้ำไม่ได้น้ำเลยเนาะ
ฝนแรง ไม่ใส่น้ำฝนแรงเสียดายว่าถ้าเกิดเราได้ใส่น้ำตอนต้นนะใหญ่กว่านี้
หมดแรง อืม
ครับ ต้องต้องที่ที่ใช้เราใช้ตัวนี้ครับ
อ่า
แร่แร่ภูเขาไฟเลสลาวา
โอ้โหสุดยอด
ผสมกับเคมีครับเคมีก็ใช้แค่ประมาณสิบสองกิโล
สุดยอด
อ่าสิบสองกิโล
เลสเลสเลสลาวาหนึ่งถุง
หนึ่ง อ่า
โอ้โห
อ่ารวมรวมแล้วก็คือเลสลาวาสี่ถุงเคมีหนึ่งกระสอบ
สี่ต่อหนึ่งนะคะตรงนี้นะคะใช้กับไร่ข้าวโพด
สี่ต่อหนึ่งครับ ใช่สี่ต่อ
ไร่
สี่ต่อหนึ่งนี่หมายถึงว่าไอเนี้ยสองร้อยใช่ไหม
สี่ อ่า
อันนี้ก็คือ
เอ่อร้อย
สองร้อยโล
ร้อยโล
เฮ้ยร้อย
สองร้อย
หนึ่งลิตรอ่า
โลหนึ่งร้อยโลครับหนึ่ง
หนึ่งร้อยโล
เลสเลสลาวาเลสแร่ภูเขาไฟเลสเลสเลสลาวาเนี่ยร้อยโล
ร้อยโล ครับ
ใช้เคมีห้าสิบโล
หนึ่งห้าสิบโล
ห้าสิบโล
ห้าสิบโล
ครับ
แต่ผมพูดสูตรนี้คือสูตรอะไรสูตรหัว
ตัวขวดขวดหนึ่งเมียซี่
หัวหนึ่ง เมียสองเออเมียสี่ครับ
เมียซี่ครับโอเค
หัวหนึ่งเมียสี่
แหมมีมุกด้วยมีมุกด้วย
อ่านี่นะครับแล้วก็ได้ใช้ตัวทาสปีดกับ
สปีด
นี่ครับ
กับกิ่งทอง
อ่า
เวลาเราพ่นยาฆ่าแมลงเพราะว่าการทำไร่ข้าวโพดสมัยเนี้ยนอนข้าวโพดหลายจุดเยอะ
อืม
เราที่ยาบ่อยเราก็ถือโอกาสได้ใส่กิ่งทองนาโนเอนไซม์นี้เข้าไปด้วยบวกคาร์บสปีด
อืม
นะ ไปด้วยก็ผลผลิตก็เป็นตามนี้นะครับ
โอ้โหสุดยอดเลยเม็ดเต่งเลยเนาะ
จะได้ฝนตกน้อย
ปักใจเม็ดเต่งอันนี้ขนาดไม่ได้น้ำฝนเนาะ
แล้วมันฝนมามาตกตอนหลังนี่
เฮ้ยมาได้ตอนหลังใช่
ออกดอกหัวแล้วเป็นฝักแล้วถึงฝนถึงได้มา
ก็ก่อนที่ปลูกอะครับ
ลองพื้น
ลองพื้นด้วย
ก่อนที่ปลูกนี่ทำยังไงพี่
ก็ก็ใช้สูตรเดิมเลยครับ
อ่าสี่สี่หนึ่ง
สี่สี่ถุง
อ่า
เคมีหนึ่ง
อ่า
ผสมกันแล้วก็ใส่กับเครื่องปลูกไป
เดี๋ยวเราลองจะมาชิมกันพร้อมกันนะครับดูที่หวานไม่หวานลองเลยครับชิมนะครับ อือหือเป็นไงครับ
อืม อืมหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ย บสุดยอดเลยครับพี่น้องอือหือ
อืม สุดยอดอืมอร่อยจริง
อร่อยจริงครับ นี่รับประกันโดยเจ้าของเลยนะครับ สุดยอด นี่เกษตรกรมาเพียบเลยนะครับผักข้าวโพด
เต็มเลย
เต็มเลยนะครับ
แล้ว แล้วก็มากินข้าวโพด
แล้วก็มากินข้าวโพดนะครับพี่นุชใจดีอยู่แล้ว
ดาราใจดีมาก
มันจะไม่
ใช่
นะคะ
ลืมบอก
ครับ
อืมอร่อยจริง
อืม
If you don't stop calling, then I can't let go. When you're drunk and saying that you need me close.